ทุกครั้งที่เราออกเดินทาง บางทีมันก็ไม่ได้มีเหตุผลที่จะบอกว่าทำไม สำหรับผมนะ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ ในการเยียวยาเส้นชีวิต ที่เราเบื่อกับโลกเดิมๆ ถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันก็สร้างแรงผลักดันให้เราได้กลับมาสดใสได้ใหม่เสมอ การเดินทางครั้งนี้ผมได้ไปที่ ยู อาร์ Camping ที่อำเภอสุรินทร์ของจังหวัดอุบลราชธานี ในระหว่างที่รอแพนำเที่ยวออก ผมได้มองไปรอบๆ จะเห็นได้ว่าทุกคนที่มาที่นี่พร้อมที่จะปลดปล่อยสิ่งที่ทำให้เราไม่สบายใจลงสู่แม่น้ำแบบไม่ต้องคิดอะไรเลย เมื่อเราอยู่ใจกลางแม่น้ำที่กว้างมากๆ สิ่งแรกที่พัดมากระทบตัวเรา ก็คือสายลมที่ไม่มีฝุ่น มันก็เหมือนเราอยู่ใจกลางใครสักคนหนึ่งที่คอยรับลมในแต่ละทิศว่าจะมาในรูปแบบไหน สุดท้ายแล้วอ่ะ เมื่อลมนั้นอ่ะ มันกระทบตัวเรา มันก็ทำให้เราสบายใจว่าอย่างน้อยอ่ะ เราก็ยังเป็นที่พักใจให้ทุกคนได้จนถึงเวลาบ่ายสามโมงเย็น เราได้เดินทางมายังโรงแรมทอแสงโขงเจียม เพื่อที่จะพักทั้งกายและใจสำหรับคืนนี้ การที่ได้ออกไปโลกใบใหม่ เราจะได้เจอกับมิตรภาพที่ดีเสมอ ก็ยังพอมีเพื่อนข้างห้อง ได้พูดคุยให้หายเหงาในระหว่างคืนนี้ไปด้วยกัน ที่ผมพักจะอยู่ติดกับแม่น้ำโขง เราไม่ค่อยได้พักกับบรรยากาศที่ติดกับแม่น้ำมากนัก แต่เป็นครั้งแรกที่ทำให้เราหลงไหลไปกับวิวหลักล้านเลยครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราที่เป็นประเทศลาวในระหว่างรอมื้อเย็น ผมก็ได้เดินชมบรรยากาศภายในโรงแรมทอแสงแห่งนี้ ซึ่งเป็นโรงแรมที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เราทุกอย่างเลย สำหรับคืนนี้เป็นอะไรที่ผมไม่ได้สัมผัสมันมาก่อนเลย มันพิเศษมากๆเมื่อถึงตอนเช้าของวันใหม่ ผมก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากทางโรงแรม ด้วยอาหารมื้อเช้าที่ทางโรงแรมมีให้ พร้อมกับวิวหลักล้านที่พิเศษมากๆ และผมจะจำครั้งนี้ไปอีกนานแสนนานครับ